สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ผ่าดวงชะตาทักษิณปีหกแปดขาขึ้นก่อนดวงถึงฆาตปีเจ็ดสิบ จากกรณีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษและปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งยังคงกลายเป็นประเด็นมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยวิเคราะห์ดวงชะตาของทักษิณชินวัตรหลังจากนี้โดยบอกว่าไทม์ไลน์ของทักษิณหลังจากที่ออกจากเรือนจำมาแล้วในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นดวงราชาฤกษ์ แต่ในช่วงรอบปีเป็นช่วงจังหวะรอบอายุของทักษิณถึงแม้ว่าปีจะไม่ได้เกื้อหนุนไม่เสริมหรือไม่ได้ทำลายแต่รอบอายุเข้าเคราะห์นั้นก็ต้องเตือนระวังในเรื่องของความหงุดหงิดใจไม่สบายใจไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจมีเรื่องความขัดแย้งเข้ามาเกี่ยวข้องและเตือนให้ระวังอาจจะถูกปองร้าย ช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์นั้นจะไปสิ้นสุดในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลังจากนั้นเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของคุณทักษิณชินวัตร อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะเส้นทางชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะโดดเด่น ซินแสเข่งระบุอีกว่าแต่ต้องเตือนว่าให้ระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งศัตรูที่มีความขัดแย้งเป็นศัตรูจะมีเรื่องของคดีความที่ก่อให้เกิดขึ้นอีกอย่างต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นปีที่ตกดวงชะตาถึงฆาตต้องแตกแยกพลัดพรากและตายจากเป็นปีปะทะกับดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต้องระวังให้มากที่สุดคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โหรโสรจักรนวลอยู่ทำนายว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ต้องจับตาจากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีและราหูซึ่งดาวพฤหัสบดีแต่บังเอิญย้ายจากกลางราศีเมษไปซ้ายมือเข้าราศีถัดไปจากเดิมที่ต้องถอยแต่กลับกลายเป็นการย้ายแบบเดินหน้าทำอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเช่นเรื่องธุรกิจมีการเคลื่อนไหวมีอะไรแปลกๆและที่สำคัญคือมีอะไรเกี่ยวกับเด็กๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ความเป็นอยู่ของสังคมเกี่ยวกับการเมืองด้วยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการเคลื่อนไหวทางการเมืองใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมต้องระวังอาจจะมีเหตุรุนแรงเนื่องจากเคลื่อนย้ายดาวดวงสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เหมือนที่ผ่านมาลักษณะที่เกิดขึ้นและรวดเร็วมากมีการแบ่งกลุ่มใหญ่ขึ้นมา กลุ่มเก่าหายไปเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ อาจจะขยายไปต่างประเทศได้ทั้งนี้ คนในแวดวงการเมืองออกอาการน่าเป็นห่วงเหมือนคนไม่ค่อยมีแรงเดินกระเพกกระเพกแต่ค่อยๆเดินคนเลยไม่ค่อยเห็นหรือเซไปเซมาระยะหนึ่งแล้วจะไปทะเลาะกันต้นปีแบบน่าเป็นห่วงอาจจะใช้กำลังคนที่มีอยู่มาสู้กันส่วนสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศต้องจับตาต้องสร้างรากฐานความแข็งแกร่งจากในประเทศแล้วค่อยๆฟื้นตัวอย่างไรก็ดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์ที่จะเกิดโรคระบาดใหญ่ขึ้นมาอีกครั้ง ต่อเนื่องจากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นโรคเก่าติดต่อจากสัตว์ดูเหมือนเป็นโรคธรรมดาเหมือนจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ที่จริงนั้นมีการพัฒนาจนอันตรายติดต่อกันมากเรื่องนี้น่ะต้องระวังเพราะหนักต้องไม่ประมาทต้องช่วยกันดูและสื่อสารอย่าปิดหูปิดตาอย่าปิดข้อมูลถึงจะพอช่วยกันได้ความคืบหน้าคำทำนายโบราณเขมรสุรินทร์ไทยแผ่นดินไหวกัมพูชาล่มสลายผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปหานักร้องนักแต่งเพลงกันตรึมคนที่ร้องเพลงตาจะเสาะแม่เนตรนางอรุณรุ่งวันนี้เจ้าตัวได้เปิดใจกับทีมข่าวว่าเนื้อเพลงตาจะเสาะนั้นหมายความถึงน้ำตาของผู้นำเป็นคำทำนายของแม่ของเธอคุณแม่สุพจน์มีสติที่เป็นนักเจรียงเจริญโบราณซึ่งจะมีคัมภีร์โบราณที่ส่งต่อกันมาและเล่าให้เธอฟังถึงคำทำนายในคัมภีร์คัมภีร์โบราณให้เธอนั้นจดเอาไว้และแต่งเป็นเพลงขึ้นมาเนื้อหาจะระบุว่าไทยจะเจอเสือที่จ้องจะตะครุบทำร้ายและทหารไทยจะต้องกินนอนอยู่ในป่ายากลำบากผู้คนฝั่งกัมพูชาจะไม่มีที่อยู่คนจะกระจัดกระจายบ้านเมืองจะไม่มีคนอยู่และในไทยจะเกิดแผ่นดินทรุดแผ่นดินไหวเจอกับอุทกภัยน้ำท่วมนักการเมืองจะหาแต่ผลประโยชน์และเนื้อเพลงยังบอกอีกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาอาจจะไม่มีในอนาคตและตอนนี้ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยิ่งเห็นข่าวแผ่นดินไหวตึกถล่มและเมื่อวานยิ่งขนลุกจากเหตุการณ์ดินทรุดในกรุงเทพว่าสิ่งที่แม่ได้ทำนายไว้เกิดขึ้นจริง
คำทำนายโหรฟองสนานดวงชะตาผู้นำนายกรัฐมนตรีอ่อนแอจับตาปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ย้อนคำทำนายโหรฟองสนานจามรจันทร์โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้อย่างน่าสนใจว่าสถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆโดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอกับแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้นจึงต้องจับตาคดีความใหญ่ๆการต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆซึ่งจะเข้มขึ้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระดับต่อไป ซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่ รอบแรกนั้นอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหาร ขณะที่ กลุ่มของพรรคร่วมรัฐบาลเก่านั้นจะหาทางกลับมาจับมือกันอีกหลวมๆอีกครั้ง รวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีตเช่นการลักไก่ร่างกฎหมาย นิรโทษกรรมเหมาเข่งเมื่อหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาลหรือเหตุการณ์เมษาวายนายทหารจปรเจ็ดก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีขณะนั้น ส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้าราชสีห์ตัวใดรบก็ต้องคอยดูความคืบหน้าหมอปลายทำนายดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างน่าห่วงเรื่องอุบัติเหตุภัยพิบัติล่าสุดหมอปลายได้ออกมาเคลื่อนไหวทำนายดวงทำนายชะตาอีกแล้ว โดยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในช่อง YouTube ที วี พู Official พูดถึงดวงของเดือนเกิดต่างๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงและยังมีเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดต่างๆมากมาย หมอปลายพูดถึงดวงครึ่งปีหลัง จะเบาบางลงกว่าช่วงที่ผ่านมาแต่ยังต้องระวังในเรื่องของเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอาจจะไม่ดีอย่างที่คิด อาจจะยังไม่เฟื่องฟูเหมือนที่ผ่านๆมา เดือนที่โชคดีได้แก่คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมพฤษภาคมมิถุนายนและตุลาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นจะมีทางออกของปัญหาการเงินดีขึ้นและมีโอกาสเติบโตทางด้านของการเงินการงาน และการเงินนั้น เดือนเหล่านี้เหมาะกับการเดินทางไปต่างประเทศและการขอวีซ่าจะผ่านได้ดีคล่องตัว เดือนที่ต้องระวังได้แก่คนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนกันยายนและเมษายนควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษยิ่งคนที่เกิดตรงกับปีชงให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและสิ่งที่มองไม่เห็น แนะนำให้ทำบุญบริจาคให้กับวัดและอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร แนะนำไหว้พระพรหมบูชาพระพรหมจะดีสำหรับการค้าขายเจรจาและเรื่องระหว่างประเทศใช้ธูปดำสิบหกดอกสำหรับขอทั่วไปสามสิบหกดอกสำหรับบนบานถวายมะพร้าวกล้วยและน้ำส้ม เวลาขอพรให้ชัดเจนและเหมือนกันทั้งสี่หน้า